ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
นี่นางโบฉันอยากจะถามแกเหลือเกินฮะกางเกงในฉัน3-4 ตัวมันหายไปไหนหมดฮะ แกขโมยของฉันไปใส่ใช่ไหม
โอ้คุณอาคะหนูจะขโมยของคุณอาไปทำไมล่ะคะ ก็เพราะในชีวิตหนูตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยหนูไม่เคยใส่กางเกงในเลยสิคะ
ฮะนางโบ แกไม่เคยใส่กางเกงในจริงเหรอ
จริงๆสิคะเนี่ยถ้าคุณอาไม่เชื่อนะคะคุณอามาถามคุณผู้ชายดูก็ได้จริงไหมคะคุณผู้ชายคะ
เอออันนี้จริงจ้ะเนี่ยนางเนี่ยมันไม่เคยใส่กางเกงในหรอกจ้า
อ๋อ แกไม่รู้มันได้ไงหรือว่าแกกับมันเคย
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเมียจ๋าอย่าคิดไปไกลขนาดนั้นสิจ้าเธอก็รู้เนี่ยว่าฉันเนี่ยเป็นคนรอบคอบฉันน่ะชอบเดินตรวจตาในบ้านอะไรที่มันเปิดไว้ฉันก็คอยปิดหน้าต่างเปิดฉันก็ไปคอยปิดประตูเปิดฉันก็คอยปิดนี่นางนี่มานอนผ้าถุงเปิดฉันอุตส่าห์เอาตะเกียบคีบไปปิดให้ถ้านอนผ้าถุงเปิดฉันก็เอาตะเกียบคีบไปปิดให้
แล้วถ้าวันไหนมันนอนผ้าถุงปิด
อ้าวฉันก็เอาตะเกียบคีบแล้วก็เปิดให้
แกถึงได้รู้ว่ามันไม่ใส่เกงใน แต่ว่ามีอะไรกันแล้วใช่ไหม
เปิดปิดปิดเฉย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
เมื่อก่อนยายผมเนี่ยอยู่บางซ่อน แต่ตาผมอยู่แสวงหา แล้วก็ไปเจอกันที่พบพระ หลังจากพบพระเสร็จแล้วก็ได้กัน
โอ้ย อย่าเล่าข้ามขั้นตอนที่มันยังไม่ได้กันตอนนั้น
แล้วได้กันตอนไหนล่ะ
ไปที่พบพระเขามีงานวัดเนาะอันนี้เขาก็มีหนังมีลิเกอย่างเงี้ยเนาะก็ไปดูลิเกนั่งดูอยู่ว่านี่ไม่เคยเจอหน้ากัน ไม่เคยเห็นไม่เคยคุยกันนั่งอยู่พักไอ้ตัวโจ๊กมันเล่นดีว่ะ เฮ้ยเอาก็หัวเราะมันนี่ปวดท้องฉี่ ก็ลุกออกไปฉี่ที่มันมืด
ครับ
นางนี่เขามาจากไหนไม่รู้ วิ่งมาชนก็เลยได้กัน
ไม่เด้ที่ก่อนจะวิ่งไปชนนะที่ฉันแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ อันนี้พอดีสบู่หล่น แต่ว่าไม่กล้าก้มเก็บกลัว ก็เลยแก้ผ้าวิ่งไปซื้อสบู่ก็ไปชนเขานั่น
ครับนี่พอหลังจากชนกันเสร็จแล้วตกล่องป่องชิ้นกันก็ท้องไง
อ้าว
แล้วท้องสาวได้7 เดือนแล้วท้องนี่อย่างก็วัวก็ควายเลยใหญ่นะ ใส่ชุดแต่งงานก็ใส่ไม่ได้
อะไร
อะไร ตา ไม่ต้องอายหรอกสมัยนี้เขาท้องก่อนแต่งกันเยอะ
ไม่ได้อายเรื่องท้องก่อนแต่งแต่แกเราผิดไม่ใช่ท้อง7 เดือนเราท้อง9 เดือน
โอ้โห
ท้องก็ใหญ่นะก็แต่งงานกันไม่ได้เจ๊ถ้าแต่งตอนนั้นก็คลอดลูกขาหลังสังเลยนะ
คุณตาค่ะคุณตาขอถามนิดนึงได้ไหมคะ อยู่กันมาตั้งนมนานเนี่ยไม่คิดจะแต่งงานเหรอคะทำไมมาแต่งเอาป่านนี้ล่ะเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วอีฉันน่ะอีที่รักกันน่ะตั้งใจจะแต่งงานนั่นแหละแต่พอจะแต่งปุ๊บอีตานี่เขาก็ทำฉันท้องพอจะแต่งแล้วก็ทำท้องแต่งแล้วก็ทำฉันท้อง <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาแต่งได้อยู่กันมา50 ปีลูกก็49 คนเอ้ยเป็นอะไร 42
โอ้ยจำลูกผิด
43
40 กว่า40 กว่า
เท่าไหร่
ใคร
โอ้ย
นี่อยู่กัน50 ปีลูก40 กว่าคนเลยเหรอ
40 คนจริงๆแบบว่าแต่ว่าไม่ได้อยู่ครบนะไอ้ที่ไอ้พอคลอดแล้วตายคลอดแล้วตายก็มี
แล้วบางทีก็โดนปลาช่อนกินมั้ง
บางทีแมวกินแมวกิน แต่ว่าไอ้ที่รอดมาก็มี แมวกินเหมือนกันแต่ว่ามันคาย
อ๋อมันขมมันนะเนาะโอ้ย นี่ลูกคนแล้วลูกปลาช่อนเนี่ย
สรุปยายมีลูกกี่คนคะเนี่ย
เอาแน่ๆ
น่าจะเกือบ41นะ
ป๊าด41นี่สืบพันธุ์ด้วยการแตกหน่อหรือเพาะชำคะ
แต่ว่าตอนนี้จะแต่งงานกัน
อยากแต่งงานเอาอย่างนี้ผมขอนำเสนอเอางี้ คุณตาคุณยายเชิญลุกขึ้นก่อน เอาละครับเมื่อลุกขึ้นแล้วก็เชิญนั่งรอตรงนี้ครับ
เชิญลุกเชิญนั่งทำไมวะ
ชาชาไปเอาอัลบั้มชุดแต่งงานมา
ได้ค่ะ
นำเสนอหน่อยนำเสนอหน่อย
เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องชุดแต่งงานกันนะคะ
แพ็กเกจของเรานี่เป็นแพ็กเกจรวมครับมีแต่งหน้าเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายรูป
ให้ยายดูเลยให้ยายดู
แต่ว่า
อันนี้ชุดก่อนค่ะ
แต่งงานคราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะท้องแล้วเพราะอีฉันน่ะพ้นวัยเจริญพันธุ์มาแล้วยังไงก็ไม่ท้องอยู่แล้ว
โอเคค่ะนี่คือชุดนะคะ
โอ้โหมัน
คือชอบชุดไหนที่บอกชาชาได้เลยนะคะเพราะว่าชาชาเนี่ยดูแลเรื่องนี้อยู่ค่ะ
แกดูไปก่อนว่าโอ้
เดี๋ยวเอาตา จะไปไหนล่ะครับ
จะไปฉี่น้อยกว่าฉี่
อ๋อไปเชิญครับเชิญ
เดี๋ยวไปด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
แล้วยายจะไปทำไม
เอาเขาจะไปฉี่ไงก็ ไม่ได้ชนกันนานแล้วก็อยากจะชนสักครั้ง
โอ้งั้นอันไปก่อนเถอะค่ะ
อันไปก่อน
ดูพระเกศก่อนนะคะ
ดูก่อนค่ะดูก่อนค่ะ
ดูก่อนครับคุณยายครับชอบชุดไหนการแต่งหน้าให้คุณตาช่วยดูด้วย
ว้ายโอ้ยชุดนี้สวยจังเลย
โอ้ชุดนี้จะโอ้ชุดเจ้าสาวโอ้โหก็ขาวขาวขาวโอ้โหมันลมเลยว่ะเฮ้ย
โอ้โหเนี่ย เขาให้ดูชุด ไม่ใช่ว่าให้ดูนมที่อยู่ในชุด
ชอบชุดนี้เหรอคะ
จ้า
เดี๋ยวไปเอาชุดจริง ๆ มาให้ดู
เอาของจริงมาลองกันเลยดีกว่า เชิญชาชาเร็วเร็วเร็วเอาชุดมาเร็ว
เดี๋ยวชุดเนี่ยจะเป็นชุดตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่าง
นะคะ เดี๋ยวเราจะฉายจริงที่พระโขนงรามาค่ะ
ไม่ใช่หนังนี่ใส่ปั๊บแล้วจะเหมือนศิลปินเลยเอาง่ายๆ
นี่โดยเฉพาะช่างภาพของเราค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปคุณยายให้สวยเลยค่ะ
ผมเคยถ่ายรูปดาราแล้วก็ดังแบบดัง ๆ มาแล้ว
ค่ะ
รู้จักปารีสไหม
ปลาลีดไอ้ปลาที่ไม่ค่อยยับเท่าไหร่อะนะ
แต่เป็นไรไม่รู้วันนี้อยากเตะคน
แนะนำดิค่ะแนะนำ
นางแบบที่ดังนะครับ ผมเป็นคนถ่ายแบบ
แปลว่าคุณเป็นพี่ใหญ่อำมาตย์ใช่ไหมครับ
ผมเป็นญาติเขา
ญาติเขา
ผมชื่อเล็กอำมหิต
เดี๋ยวอำมหิตยังไงครับ
ถ่ายไปด้วยเตะลูกค้าไปด้วย
ไม่มีนะคะล้อเล่นค่ะ เอาชุดมาหรือยังเนี่ย
เอาชุดมาเร็ว
ค่ะ
นี่
คือชุด
เป็นไงคะชุดเลิศไหมคะคุณยายขา
ใส่แล้วจะคล้ายศิลปิน
คล้ายศิลปินกลัวใส่แล้วมันจะคล้ายหางเครื่องอะดิ
ไม่คล้ายหรอก
ลองครับลองก่อนครับ
ลองทาบดูดิค่ะ
ลองดูก่อนค่ะมันเป็นดีไซน์ใหม่
โอ้โห
โอ้สั้นโอ้ดีดีถ้าสั้นขนาดนี้แม่งเอ้ยแกวิ่งชนฉันชุดมายับเลยว่ะ
นี่คล้ายๆศิลปินไอ้หญิงอะไรนะ
ไอ้หญิงลี
อะไรเหมือนลอง
ท่านกำลังเข้าสู่
บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้รักใจ
โชละ
อะไรนี่คุณโดม
โวยวายอะไร
ก็คือวันนี้นะคะ คุณตากับคุณยายมาซื้อแพ็กเกจของเราจัดการแต่งงานค่ะ
อ๋อคุณตาคุณยายจะมาซื้อแพ็กเกจแต่งงานเหรอครับ
แต่งงานจ้ะ
โอ้ผมว่าไม่ต้องแต่งแล้วครับอยู่ไปแบบนี้อีกไม่นานก็ตายแล้วครับ ผมว่าเอาเงินที่จะไปซื้อแพ็กเกจแต่งงานเนี่ยไปจองเมรุเผาศพดีกว่าไหมครับ
โอ้ ไม่พูดกันนะ
สภาพนี้ผู้หญิงเหมือนกันทุกคนครับคุณตาครับ
มันจะเหมือน
ต่อหน้าเราดีรับหลังไม่รู้ไปมีใครอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ทำไมมองโลกแง่ร้ายอย่างนั้นล่ะคุณ
ดูจากสภาพยายแล้วไม่น่าจะธรรมดาน่าจะเป็นคนที่สัมสอนมากโอ้โห ผมเถอะครับเชื่อผมผมดูผู้หญิงไม่ผิดหรอกครับ
มันจะมาดูไม่เพียงรู้ได้ไงอ่ะ
นี่มีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
ออฟมีเลย41 คน
41 คนของลุงมีสักคนไหมอาจจะเป็นของชู้ทั้งหมดก็ได้ครับ
เดี๋ยวคุณตาคุณยายโอ้ขอโทษเอาเดี๋ยวแป๊บนะคะเอาคุณตาคือว่าตอนนี้ เจ้าของร้านเนี่ยเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะตอนนี้สมองฟั่นเฟือนกินยาแพ้ยาค่ะคือเอางี้แล้วกันนะคะวันนี้คุณตาพิเศษเลยเฉพาะแต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ180,000ฉันลดให้ 75% เหลือ 850,000 ค่ะ
180,000 อีบ้า
อะไร
คิดเงินผิดหรือเปล่า
ยังไง
ร้านเราเจ๊งเพราะแกนี่แหละ
เหรอ
180,000 75% ลดลงมา
เหลือ 850,000 เหลือ800,000
จะบ้าเหรอจะไปคิดเขาเยอะขนาดนั้น
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาแค่นี้ถ่ายรูปนะดอกไม้จัดให้แล้วก็ชุดแต่งหน้า
รวมเลยนะ
100,000
100,000
100,000
แม่มันก็แรงไปหน่อยเว้ยเฮ้ยราคา100,000เลย
ครับ
ขอต่อสักคำได้ไหม
เท่าไหร่ครับ
100,000ถ้วนๆได้ไหม
อุ้ย คุณตาคะอยากจะต่อเลยค่ะนี่ราคาทุนจริงๆพวกเราไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
อีบ้า100,000 100,000มันก็เท่ากันนั่นแหละ
เอาเท่ากัน
100,000ก็ได้ แล้วของชำร่วยเดี๋ยวผมให้ฟรี
โอ้โหเจ้านายมันต้องอย่างนี้
ปากร้ายใจดี
แต่งงานอย่างนี้ต้องมีของชำร่วยเป็นดอกไม้
ให้ฟรีไปเลยเจ้านาย
ให้ฟรี
ใจดี
สำหรับคุณยายอ่ะของชำร่วยในงานแจกเขาเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
เนี่ยจะบ้าไงคนแต่งงานเอาดอกไม้จันทร์มันไม่ใช่เผาศพนะ
ก็นั่นไงพอแต่งเสร็จก็ตายเลยไง ตายไปเลยไม่ต้องอยู่
เอาทิ้งไปเลยเนี่ยทิ้งไปเลย
ทิ้งไป
ทำไมไอ้นี่ ไอตอนมากับตอนกลับทำไมไม่เหมือนกันเลยล่ะคะ
กลัวจะไม่แก่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแก่
ไปจะไปไหนก็ไปอย่าที่นี่ไม่รับแต่งงานแล้วไป
นี่คุณผมรอฟังคุณมานานแล้วนะครับทำไมคุณดูถูกลูกค้าแบบนี้ล่ะครับ
พูดจา
ขอโทษนี่ลูกตาครับ
อ๋อไม่ใช่ลูกตา
ใคร
ลูกตาอยู่นี่
แล้วนี่อ่ะ
อันนั้นหลานตา
ลูกตาอยู่โน่น
นี่
ผมไม่คุยกับหลานดีกว่าผมขอคุยกับลูกตาดีกว่า
นั่นว่าแล้ว
นี่บอกตาคุณด้วยนะ ว่าไม่ต้องมาแต่งงานหรอก ทำไมลูกตาไม่ยอมคุยกับผม
สงสัยเป็นใบ้มั้ง
ไปจะไปตายที่ไหนก็ไปกันไป
ว่าเรา
จะไม่ว่าได้ไงลักษณะคุณยายเนี่ยถ้าทางจะมีชู้เยอะด้วย
บอกว่ามีชู้เยอะทำไมไอ้
ไม่พูดกับลูกค้างั้นล่ะ
ให้ผมดูลายมือไหม
โอ้โหผมจะดูอยู่กันมาตั้ง40 ปีแล้ว
นี่บ้านซื้อหรือว่าปลูกหรือว่าอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อบ้านเนี่ยไม่ได้ปลูกหรอกเพาะเอา
บ้านไม่ใช่ถั่วงอก
ซื้อบ้านหรือปลูก
ปลูกเนี่ย
ปลูกเหรอข้างบ้านมีกี่หลัง
ก็หลายหลัง
เยอะมาก
แล้วรู้ไหมว่าเขาได้ทุกหลังเลยแถวนั้นอ่ะ
โอ้โห
จะว่าไงมันก็ต้องเว้นสักหลังสองหลังนะวะ
เฮ้ยจะเว้นทำไมล่ะก็มันอยู่ติดกัน
มันก็ต่อเฮ้ย
นี่หลานเหรอ
หลานเหรอ
ดูจากหน้าตาแล้วไม่น่าจะเป็นลูกของลูกคุณตาหน้ามันน่าจะเป็นลูกของชู้มากกว่า
ชู้ได้ยังไงกันลูกของ
ยายนี่ก็มีชู้
เฮ้ยยังไม่หยุดอีกไงเนี่ย
เอางี้ผมดูลายมือให้ไหม
เฮ้ยจะมาเป็น
คุณยายเนี่ยมีชู้ไม่มีชู้
ทำไมดูได้ไง
คุณยายบอกให้นะคุณยายเนี่ยเป็นคนที่เซ็กจัด
เซ็กจัด
เซ็กจัด
บ้าหรือเปล่า
เอา
นี่ไงแค่เขียนนี่ก็มีอารมณ์ได้ไหม ชีวิตคุณยายเนี่ยบอกตรงๆเลยผมดูได้เลยดูจากหน้านะแล้วดูลายมือเนี่ยคุณยายเนี่ยนะเป็นคนที่มีชู้เพราะชีวิตคุณเนี่ยวนเวียนอยู่กับกามอารมณ์ ไม่เคยคิดเรื่องสูงๆวันๆเนี่ยมั่วอยู่กับรู
อะไรคะ
รูเยิบ love you เห็นไหมชีวิตไม่มีความสุขหรอกครับแต่ว่าไม่รู้หรอกนะว่าผัวเขาจะรู้หรือเปล่า ทั้งที่เมียเขาเนี่ยมีชู้ ลายมือของคุณยายเนี่ย มีชู้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย มาไงทีแรกไม่มี
นี่ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ฉันหลงผิดคิดว่าผู้หญิงคนนี้ซื่อสัตย์กับฉันนี่ลายมือมันชัดมากเลยว่ามีชู้
เอ้า
นี่นางผู้หญิงหลายใจฉันหลงเชื่อว่าลูกทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นลูกของฉัน นี่ใครเป็นชู้แกฮะ
อะไรมีที่ไหนแล้วที่อยู่กับแก
ไม่มีได้ยังไงก็ลายมือมันชัดอย่างเนี้ย
เนี่ยฉันผ่านผู้ชายมาแค่37คนแค่นั้นเองนะ
โอ้โห ตาใจเย็น
เคลียร์เลยนะเคลียร์เลยนะ นี่เขาผัวฉันเข้าใจผิดนะเนี่ย
มันจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกแล้วเนี่ย
ทำไมแกหาว่าฉันมีชู้ใช่ไหม
ใช่
มีก็มีไว้เยอะเลยทำไม
ไปเคลียร์เลย
เอาตายวันนี้จะใจเย็นคุณยายอันนี้เอาแต่งก็แต่งเลยนะคะไม่เป็นไรมาแล้วเอางี้ฉันลดให้พิเศษเดี๋ยวเพราะหน้าคุณยายจะแต่งให้สวยเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องแต่งสวยแล้วไปแต่งศพมันก็แล้วกัน
ตาใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวชุดเนี่ยจะทำให้สวยงามเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องหรอกชุดเอาไว้ให้ฉันเดี๋ยวจะเผาไว้ให้มัน
เอายังไงเลย
สำหรับเรื่องถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ฟรีเลยครับ
ไปถ่ายรูปหน้าศพแล้วกัน
ได้ เดี๋ยวใครเป็นใครตายเดี๋ยวก็รู้กัน
ใจเย็นค่ะ
นี่คุณเนี่ยสติดีหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆคุณมาทำให้ตากับยายผมทะเลาะกันเนี่ยฮะคุณคิดได้ยังไงถ้าคุณเป็นอย่างเนี้ยผมขอสาปแช่งให้ร้านคุณเนี่ยเจ๊ง น้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีเหลืออะไรเลยเข้าใจไหม
สมพรปากครับ
เฮ้ยเจ้านายคุณสติดีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
นะคะ
ตา
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ใครทำให้แขกลูกค้าโมโหออกไปเนี่ยฮะ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะจะมีใครล่ะคะก็คุณโดมนะคะไล่ลูกค้าไปหมดนี่ร้านเรา3-4 เดือนไม่มีลูกค้าเพราะเขาไล่ไปนี่แหละค่ะ
อ้าวไอ้คอมมาไปเนี่ย
ไม่ใช่
คอมไหนคะ
เอ้าไม่ใช่คอมยนต์ชื่อเหรอ
ณเดชน์ คิวณเดชน์
อุ้ยตายชอบสนุกสนานนี่ออกไปไหนก็ไปนะฉันจะคุยกับลูกฉันนี่
ออกดีกว่า
โดมลูกแม่
ครับคุณแม่
ที่แม่ให้ลูกเนี่ยนะควบคุมกิจการเนี่ย Wedding Studio เนี่ยนะทั้งที่เรามีกิจการอะไรมากมายจะเป็นบ่อกุ้ง บ่อปลา บ่อเต่าบ่อกบบ่อเขียด บ่อเป็นหยังดอกบ่อไก่ โอ้ยเยอะแยะที่ให้มาดูแลกิจการ Wedding เนี่ยต้องการอยากให้ลูกเห็นคนนะเขารักกันจะได้มีความสุขแล้วลูกจะได้เลิกเกลียดไอ้ความรักทักที
นี่คุณแม่ครับมันไม่มีประโยชน์หรอกครับผมว่าคุณแม่นะไอ้เรื่องแต่งงานผมว่าแต่งไปทำไมแต่งไปเดี๋ยวก็หย่าถ้าทางที่ดีคุณแม่บอกว่าให้ผมเนี่ยไปดูแลธุรกิจอย่างอื่นดีกว่าครับ
เอ ลูกจะทำธุรกิจอะไรก็ทำได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ลูกเนี่ยทำใจซะเถอะเกี่ยวกับแนนซี่อะไรนั่นน่ะเลิกเถอะ
นี่ แม่ครับ แม่อย่าพูดถึงผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ
ก็แนนซี่นะก็ไม่ใช่เป็นคนดีไม่ใช่เป็นผู้หญิงดีเลยนะ
นี่ผมไม่อยากฟังนะครับคุณแม่
เอ้า แนนซี่นะก็ไม่ใช่คนดีแต่ยังมีผู้หญิงดีอีกเยอะที่จะให้ลูกเลือกเพราะรู้ไหมพ่อแม่อยากจะอุ้มหลาน
แม่ก็อยากจะอุ้มหลานอุ้มหลานผมก็ซื้อหมาให้คุณแม่อุ้มแม่ยังไม่พอใจเหรอครับ
จะบ้าเหรอหมาจะเอามาเดี๋ยวมาฉี่ที่รถที่นอนแม่โอ้เหม็นไปหมดแล้ว
แม่ผมบอกเลยนะครับแม่อย่าหวังเลยนะครับว่าแม่จะได้อุ้มหลานนะผมขอบอกกับแม่เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเป็นโสดไปชั่วชีวิต
ดูดิมีลูกคนเดียว มีลูกคนเดียวเนี่ย ดู ยอมเป็นโสด แล้วใครจะสืบพันธุ์เอ้ยใครจะ ไอ้ พันธุ์ของเราเนี่ยมันจะสืบต่อไปไม่มีใครแล้ว แล้วพันธุ์ของเราเนี่ยรู้สึกจะหายากซะด้วย สดใส หน้ากลุ่มสุดๆแหมอย่าลองนะหลานย่าอย่าลองนะหลานย่า เดี๋ยวย่าจะพาไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ไปดูกระต่ายไปดูสิงโตไปดูยีราฟโอ้ยแหมหลานย่าน่ารักจริงๆเลย โอ้ยเอ้าหิวนมเหรอลูกหิวนมเหรอ อุ้ยจักรจี้จักรจี้อุ้ยหลานน่ารักจริงๆเลยเนี่ย จะพาไปดูหนังนะหลานนะจะซื้อรถ อุ้ยอะไรอะ
ตกใจทำไมคะ
ก็มาอย่างเงี้ยก็ตกใจดิยะเรื่องอะไร
แหม เนี่ยตกใจอะไรนักกันหนาคะเนี่ย
ทำไม
ถึงหน้าหนูจะโหดแต่หัวใจหนูอยู่ในโหมดของคิตตี้นะคะ
โอ้โหคิตตี้แหมขี้ติดนะสิ
จริงๆเราจะอุ้ยทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ซ้อมเลี้ยงหลานย่า
โอ้ยตายแล้วซ้อมเลี้ยงหลานเหรอคะ
เอาใช่สิ
โอ้ยลูกชายยังไม่มีแฟนเลยแล้วจะมีลูกมาเป็นหลานให้คุณได้ยังไงอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าหลานแล้วค่ะเขาเรียกว่ารั่ว
เอา รั่วยังไงฮะ
ไม่รั่วแล้วเขาจะเอาผ้าขนหนูมาทำหลานเหรอคะเนี่ย
หาว่าฉันสติไม่ดี
อุ้ยไม่ใช่ว่าสติไม่ดีหรอกค่ะบ้าเลยล่ะ
หาว่าฉันบ้า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคนบ้าก็จ่ายเงินเดือนไม่ได้อะสิจ่ายไม่ถูกอะสิ
โอ้ย เมื่อกี้หนูล้อเล่นอุ้ยหลานน่ารักจังเลยอยากอ้องแงงอ้องแงง
อ้าวนี่บ้าเลยผ้าขนหนูเห็นเป็นอะไรงองแงงงองแงง